สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงลำโพงตัวเล็กกระจิ๋วหลิวราคาไม่ถึง 500 บาทกับ Orsen by Eloop ในรุ่น T5 ลำโพงจิ๋วหลิว แต่เสียงกระหึ่มจนเปิดดังสุดข้างบ้านว่ามาแล้ว ก่อนที่ผมจะขอเข้าเรื่องลำโพงตัวนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้า Orsen เนี่ยเป็นแบรนด์จาก eloop หรือก็คือเรียกง่ายๆว่า Orsen by eloop โดยเจ้า eloop คือแบรนด์ที่ผมคิดว่าหลายๆคนในประเทศเรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือแบรนด์ที่ขายนำเข้า power bank มาขายในประเทศเรา และในวันนี้เจ้า eloop ก็ได้ออกแบรนด์ orsen ขึ้นมา แล้วก็ออกเจ้าลำโพงจิ๋วตัวนี้ Orsen T5 นะครับเป็นลำโพงตัวเล็กแต่เสียงไม่เล็กเลย และภายในกล่องของเจ้าตัวนี้ก็ให้ของมาที่แบบว่าพรีเมียมในระดับหนึ่งเลยนะกับค่าตัวที่ไม่ถึง 500 บาท มีทั้งกระเป๋าใส่เจ้าตัวนี้เป็นกระเป๋าผ้าอย่างดีเลย แล้วก็ขนาดก็ใส่เจ้าตัวนี้ได้พอดีและเหลือด้วย คือถ้าเกิดใครที่อยากเอากระเป๋าอันนี้ไปใส่มือถือต่อก็ยังเอาไปทำได้ รวมถึงภายในกล่องก็มีสายชาร์จอะแดปเตอร์แบบพอร์ต Type C มาให้เราด้วยนะ คือราคาไม่ถึง 500 บาท แต่ได้พอร์ตชาร์จเป็น Type C นะครับ เป็นอะไรที่ผมคิดว่าว้าวมากในตอนนี้ที่ทุกอย่างมันก็ต้องเป็น Type C แล้วล่ะ ถ้าเป็น USB แบบเก่ามันก็ชาร์จลำบากเนอะและยังมีสายคล้องแถมมาให้เพื่อคล้องเจ้าตัวนี้กับมือเราด้วยนะ เพราะว่าขนาดของเจ้า T5 ตัวนี้นะครับ มันก็เล็กแบบเล็กกว่ามือผมอีกอะคือเราสามารถถือไปไหนมาไหนได้อย่างสบายอะแทบไม่ต้องพะวงว่ามันจะหนักหรือว่าอะไรเลย มันเล็กมากๆ แล้วเสียงที่ได้มันดีเกินราคาจริงๆ อันนี้คือผม confirm เลยว่าเสียงดีมาก โดยจุดเด่นของเจ้า Orsen T5 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับการรองรับการชาร์จผ่านไร้สายด้วย ตรงตูดเนี่ยเป็นแท่นชาร์จไร้สายเลย คือถ้าเกิดเราไม่อยากชาร์จผ่านพอร์ต Type C ใช่ไหม เราก็แค่วางบนแท่นชาร์จไร้สายเท่านั้น เจ้าตัวลำโพงจิ๋วตัวนี้ก็ชาร์จได้เลย แล้วก็ปุ่มด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มบวกลบให้เรา ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นแหละ แล้วก็ปุ่มด้านบนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นปุ่มสำหรับกดเพื่อเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้ในการ pairing กับอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเจ้า Orsen T5 ตัวนี้นะครับ เห็นราคาไม่ถึง 500 บาท แต่สิ่งที่ได้มาอีกก็คือเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่น โดยมีค่า IP rating อยู่ที่ IP55 นะครับ ก็กันน้ำกันฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่ง คือกันละอองฝนได้ กันน้ำสาดมาได้เวลาที่เราเอาเจ้าตัวนี้ไปวางอยู่ข้างสระน้ำเปิดฟังเพลงใช่ไหมแล้วน้ำสาดเข้ามาพรึบเจ้าตัวนี้มันก็ยังพอกันได้อยู่ โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าพอโดนน้ำปุ๊บมันจะพังนะฮะ ไม่เกิดแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงจิ๋วที่ราคาประหยัดจนน่าจับตามองมากๆเลยสำหรับเจ้า Orsen T5 ตัวนี้ ในเรื่องของเสียงเจ้า Orsen T5 ตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเสียงที่ได้มันดังกระหึ่มมากจริงๆ แนวดนตรีเนื้อเสียงดนตรีเนื้อเสียงนักร้องอะไรเงี้ยเราได้ยินครบ แต่สิ่งที่มันขาดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเบส มันก็เพียงพอที่จะทำให้เราฟังเพลงได้สนุกสนานในระดับหนึ่งหรือถ้าเกิดเอาไปใช้ในการดูภาพยนตร์เนี่ยการดูภาพยนตร์เราก็ต้องการเสียงดังๆใช่ไหมเจ้าตัวนี้ก็จัดได้เต็ม และถ้าเกิดเรามีเจ้าตัวนี้2ตัวมันก็สามารถจับเป็น Dual Channel ได้ทำเป็นสตูดิโอได้เช่นกัน แต่ว่าผมมีตัวเดียวนะครับ ก็เลยไม่สามารถทดลองเป็นสตูดิโอได้ว่ามันจะออกเป็นสเตอริโอหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมไปอ่านมาคือเขาบอกว่ามันสามารถทำสเตอริโอได้ ถ้าเกิดเราใช้ 2 ตัวนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวทุกคนไปลองฟังเสียงทดสอบจากเจ้า Orsen T5 ตัวนี้ดูนะครับ ผมจะไล่เสียงตั้งแต่ผมเปิด volume ครึ่งหนึ่งไปจนถึงสุด ว่ามันมีความดังมากน้อยขนาดไหน แต่จากที่ผมฟังในห้องเนี่ยคือมันดังมากจริงๆนะ ถ้าเกิดมีร้านไหนให้ลองก็แนะนำว่าไปลองเลยมันดังจริงๆไปชมกันเลยครับ
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints and a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need.
ก็ต้องเข้าใจว่าเจ้าตัวนี้มันมีราคาที่กระชับมิตร และคือแบบมันซื้อง่ายใช้ง่าย แล้วก็กันน้ำแล้วก็ชาร์จ wireless ได้ ชาร์จผ่าน Type C ก็ได้ มันครบจบในตัวเดียว เมื่อกี้เราก็พูดเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ครบแล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไร้สาย การกันน้ำ เรื่องของเสียงที่มันดังกระหึ่มมากๆ อ่ะ เรามาต่อกันเรื่องสุดท้ายดีกว่าครับ เรื่องสุดท้ายผมขอพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วก็แบตเตอรี่ของเจ้า Orsen T5 ตัวนี้นะฮะ เจ้า Orsen T5 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับการเชื่อมต่อไร้สายผ่าน bluetooth 5.0 นะฮะ เห็นเล็กๆก็จิ๋วหลิวราคาประหยัดขนาดนี้ แต่ก็รองรับการเชื่อมต่อผ่าน bluetooth 5.0 แล้วนะ ซึ่งการใช้งานเจ้า bluetooth 5.0 มีข้อดีคือ สมมุติว่าเราวางเจ้าตัวเนี้ยกับมือถือเราห่างกันมากๆเนี่ยระยะที่เราสามารถห่างกันได้คือไม่เกิน 10 เมตรนะครับ 10 เมตรนี่คือมันไกลมากจริงๆนะ 10 เมตรไกลมากไม่ใช่ใกล้ๆเลยสำหรับระยะของเจ้าตัวนี้ที่จะเชื่อมต่อกับมือถือเราได้ที่เป็นแบบ bluetooth 5.0 เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ใครจะเอาไปทำปาร์ตี้หรือว่าเอาไปฟังนอกสถานที่เห็นตัวเล็กๆพกง่ายเนี่ยแต่แบตเตอรี่ที่เราจะได้กับเจ้าตัวนี้เราสามารถฟังเพลงได้นานถึง 6 ชั่วโมงเลยนะ นี่คือทั้งหมดที่เราจะได้จาก Orsen T5 นะครับ มัน ไม่ถึง 500 แต่ได้ทุกอย่างแบบจัดเต็มจริงๆ โอเค ถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์คุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ ยังไงผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันครับ กดไลค์ Subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ